แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ SatAnswer ของเรานะคะ อยู่กับแง่คิดดีๆ เกี่ยวกับธุรกิจของเราสังเกตง่ายๆว่านิกจะเน้นเกี่ยวกับคำว่าของเรานะคะ เพราะว่าเราพูดไปตั้งแต่ข้อแรกแล้วว่าจากการทำธุรกิจสมัยก่อนที่เน้นเกี่ยวกับฉันคนเดียวในการที่จะบงการทุกสิ่งอย่างในการที่จะวางกลยุทธ์นำพาธุรกิจนี้ให้มันเติบโตเนี่ยคือฉันคนเดียว
อืม อืม
แต่ณทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วมันมีเรื่องของทีมงานเข้ามานะคะมันมีเรื่องของเครือข่ายเข้ามานะคะมีรูปแบบที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับยุคปัจจุบัน
ใช่ ใช่ อือฮึ
นะคะส่วนอีกข้อนึงเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราจะบอกว่าเรารู้มาตั้งนานแล้วเรื่องนี้ หรือว่าเรารู้เยอะกว่าเธออีกเนี่ยวันนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่
อืม อืม
หรือว่าเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ในการที่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นได้พูดนะคะในสิ่งที่เขารู้บ้าง เผื่อว่าเรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้จริงๆ
ใช่ ใช่
ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ใช่แล้วก็ทำให้คนที่ว่าคุณพูดด้วยเนี่ยเขารู้สึกดี
ค่ะ
ไม่มีใครหรอกครับที่ว่าเวลาตื่นเต้นอะไรมาสักอย่างหนึ่งอยากจะมาบอกให้คุณฟังแล้วก็คุณจบด้วยคำประโยคห้วนๆว่าฉันรู้มาตั้งนานแล้ว มันไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วก็คือมันมีแต่ผลเสียด้วย
อืม
ฉะนั้นคือสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นแต่สมัยก่อนถามว่าทำไมมันมีสมัยก่อนคืออย่างที่บอกว่าพอมันมีลำดับชั้นในการบังคับบัญชาเยอะๆคนแต่ละคนบางทีเวลาประชุมบ่อยมันแค่ประชุมก็หมดเวลาต่อวันแล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเอาเรื่องเดิมๆซ้ำๆมาพูดให้เขาฟังเขาเกรงว่าจะทำงานไม่ทัน
อือฮึ
บางทีเขาเลยต้องรีบตัดบทแล้วก็เนี่ยจัดลำดับความสำคัญอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่คราวนี้คือถ้าเกิดมองในภาพรวมการทำแบบเนี้ยเมื่อถึงจุดหนึ่งอะเวลามันเกิดความห่างมากขึ้นเนี่ยประสิทธิภาพงานมันก็ลดลงไปด้วยนั่นคือถึงบอกไงว่าเราลองมองใหม่ดีกว่าว่าคนที่เราจะคุยเนี่ยเราคงไม่ได้คุยกับเขาทุกวันแต่เราก็คือเวลาคุยแล้วก็อย่าไปตัดบทด้วยคำพูดห้วนๆแบบนี้
อืม ค่ะ อือฮึ
อย่างที่3นะ คือเขาบอกว่าเวลา เรามีการทำโปรเจกต์หรือว่าเราทำงานแล้วมันเกิดความผิดพลาด
ค่ะ
พวกเราเนี่ยมักจะไปหาคนผิด หรือว่าเราก็จะบอกว่าเนี่ยใครเป็นคนผิด
อืม ค่ะ
หรือว่าอย่างดีที่สุดนี่เขาจะมีบอกว่าเนี่ยฉันนี่แหละเป็นต้นเหตุของความล้มเหลว
อือฮึ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยจริงๆเราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเราต้องเปลี่ยนใหม่ว่า เราลองมาพยายามกันใหม่อีกครั้งดีไหม
อืม
เหมือนกับว่าผิดพลาดแล้วก็โอเคมันย้อนกลับไปแก้ไม่ได้แต่คือมันไม่ได้หมายความว่าคือมันบอกให้คุณหยุดนะ
อื
มันกำลังอาจจะบอกว่าเฮ้ยพยายามต่ออีกนิดนึง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าทำได้นะคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็จะรู้สึกด้วยว่าคนคนนี้มีความรับผิดชอบ
อืม ค่ะ
คนที่เป็นอะไรคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็รู้สึกว่าเนี่ยเขาได้รับโอกาสใหม่เขาต้องพยายามหรือว่าตั้งใจมากกว่าเดิมจำได้ไหมถ้าเกิดเราอ่านประวัติสตีฟ จ็อบส์กันมาก่อนหน้านี้ สตีฟ จ็อบส์ตอนที่ว่า มีปัญหาร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าโดนถีบออกมาจากบริษัทตัวเองการที่ว่าตัวเองก็คือไปเจอค้นพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งอะไรประมาณนี้นะ จริงๆอ่ะแต่ละช่วงมันเป็นช่วงที่จ็อบอ่ะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอ
ค่ะ
มันก็เหมือนกันว่าจริงๆแล้วคือ บางครั้งเนี่ยเขาอะทำเชื่อมั่นในสิ่งบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป
อือฮึ
แล้วเขาก็ทำทำทำมาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมีคนพยายามบอกเขาตั้งนานแล้วว่าเนี่ยอย่าทำเลยมันเสียเวลาอย่าทำเลยมันเสียเวลาแต่เขาก็รู้สึกว่าเนี่ยฉันเชื่อในสัญชาตญาณฉันอะ
อือฮึ
แต่จริงๆมันมีหลายเรื่องที่เขาคิดผิดนะ
อืม
พอมาวันหนึ่งเนี่ยคือ เขารู้ตัวแล้วว่ามันผิด แต่เขาอะก็คงไม่ได้มาบอกว่าเนี่ยฉันคือต้นเหตุของความผิดพลาดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่นั่นน่ะเป็นมุมนั้นน่ะคือมันก็จะมีจิตสำนึกใหม่เกิดขึ้นมาว่าเนี่ย ถ้ามุมนี้ไม่ได้เนี่ยเราลองพยายามใหม่อีกครั้งดีกว่าในอีกแบบมุมหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์บางอย่างมาบางทีได้มาอย่างไม่ตั้งใจนะ
อืม
อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมทราบไหมครับว่า ก่อนที่สตีฟ จ็อบส์จะมาทำตัว iPhone นะครับ จริงๆแล้วสตีฟ จ็อบส์คิด iPad มาก่อนหน้านี้แต่ทำไม่สำเร็จ
ค่ะ อืม
แล้วก็คือด้วยความที่บอกว่าเขาด้วย attitude ที่แบบเปิดรับไง ก็สุดท้ายก็คือเอา iPhone เนี่ยมาเปิดตัวก่อนแล้วก็คือมุ่งสรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยไปวิจัยตัว iPhone อย่างเดียวแล้วก็สุดท้ายมันก็กลายเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกไปตัวหนึ่ง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ซึ่งในที่เราพูดมาเนี่ยนั่นคือหมายถึงว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเขาเป็นคนทำได้เขาก็จะบอกว่าทุกๆครั้งเลยไหมเวลาเขาทำ
ค่ะ
keynote เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยและที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ engineer อะไรก็ตามแต่เอาลุกขึ้นยืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกเราตบมือให้หน่อยทุกคนก็รู้สึกว่าโอ้โหมันกับ
อืม
proud
อืม
เนี่ยคือถ้าเกิดเราสามารถ นำแนวคิดนี้เข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันนะบางทีนะเราไปขายจานเอาง่ายๆนะ
ค่ะ
ลูกค้า10คนเดินเข้ามาอาจจะไม่ได้ซื้อเราทุกคน การที่เขาไม่ได้ซื้อเราทุกคนเนี่ย เรา สมมุติว่าคนซื้อเรา5คนคนที่6เดินมาไม่ซื้อ สิ่งแรกที่เราต้องทำอ่ะเราก็ควรจะต้องไปบอกกับทุกคนว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลองคนที่7ดู
อืม อือฮึ
คือไม่ใช่ว่าเนี่ย มันทำไมมันทำไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นคือถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นี่คือมั่นใจได้เลยว่าคนที่7เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ขายแน่นอนดีไม่ดีเนี่ยคือคนที่7เนี่ยอาจจะต้องมารองรับอารมณ์ที่กำลังโกรธหรือว่าขุ่นมัวอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวของการที่ว่าอ่ะลองมาทำใหม่กันดีกว่า
อืมประหนึ่งว่าถ้ามันเกิดปัญหาหรือว่ามันล้มเหลวเราก็ ให้โอกาสที่จะทำใหม่
ใช่
นะคะหรือว่าอย่าหาโทษคนอื่นว่าเออเป็นคนผิดอย่าหาต้นตอของปัญหาที่เป็นตัวบุคคล
ลองมองไปข้างหน้า
อืม
ลองมองไปข้างหน้าว่าแล้วโอกาสที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะทำยังไงต่อกับมันดี คราวนี้คืออีกข้อหนึ่งนะข้อที่4มันต่อเนื่องกับข้อที่3ก็คือว่า
ค่ะ
นายจ้างทุกคนส่วนใหญ่จะตั้งข้อแม้ไว้เสมอเช่นว่าธุรกิจของฉันเนี่ยมันจะไปได้ดีถ้าเธอเนี่ยขยันกว่านี้สักนิดนึง
อืม ค่ะ
หรือว่าถ้าเธอเนี่ยมีจิตสำนึกที่เป็นผู้ประกอบการสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะ
อืม
การพูดแบบนี้มันเข้าใจในเจตนาได้นะแต่คือมันสร้างผลเสียมากกว่า
ค่ะ อ้าวแล้วถ้าจุดๆๆแล้วทำไมไม่มาโฟกัสที่ฉันล่ะ
ก็นี่ไงก็คือคนส่วนใหญ่เวลาพูดก็จะพูดอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาจะบอกว่าถ้าเกิดฉันใช่ไหมเขาบอกว่าบางทีถ้าเกิดฉันได้รับโอกาสดีๆมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็นการมองโลกในแง่แบบอาจจะเป็นเชิง negative หรือว่าเชิงลบไปนิดนึง
ค่ะ
ฉันอาจจะขายได้ดีนะถ้าฉันมีเงินทุนมากกว่านี้
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ซึ่งคำพูดเหล่านี้มองอีกมุมหนึ่งคือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย
อือฮึ
เขาบอกว่าคำพูดนี้คุณโยนทิ้งไปเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นว่า แล้วเราสามารถจะทำอะไรก่อนได้ณตอนนี้วันนี้
อืม
คือไม่ต้องไปมองครับว่าถ้าเกิด2 3 4มาแล้วฉันจะดีเอาเป็นว่าวันนี้คือ2 3 4มันยังไม่มาเนี่ยคุณทำอะไรได้ก่อนบ้าง
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยการทำได้ก่อนเนี่ยหมายถึงว่าคุณได้เริ่มต้นแล้ว
อือฮึ
ฉะนั้นคือถ้าเกิดเริ่ม1มันต้องมี2มันต้องมี3มันต้องมี4มันอาจจะไม่ได้สวยหรูแต่อย่างน้อยคือมันจะมีขั้นตอนในความคืบหน้าก้าวไปถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะคนที่จะไปทำงานด้วยกับเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
อยากจะทำเพราะว่าทำแล้วก็คือเห็นผล
กับอีกหนึ่งข้อของแนวคิดเพื่อธุรกิจของเราก็คือความยืดหยุ่น
ใช่ก็คือสมัยก่อนนะครับจะทำอะไรทีมันต้องมีพิธีรีตอง
อืม
ตอนนี้คือมันไม่มีความสำคัญเท่าไหร่แล้วถามว่ามันสำคัญไหมมันมีบ้างแต่ไม่ใช่เป็นประการหลักคนสมัยก่อนเนี่ยจะยึดถือการทำทุกอย่างเนี่ยเป็นทางการแต่ณวันนี้
ค่ะ
เราคงไม่ได้จะบอกว่า <laughs> ซักเกอร์เบิร์กถูกต้องนะแต่ว่าซักเกอร์เบิร์กไปขึ้น keynote เนี่ย ใส่เสื้อยืด
ค่ะ
แล้วก็ ใส่กางเกงยีน
อืมๆ
อะไรเงี้ยนะตอนช่วงแรกๆนี่หนักเลยนะใส่รองเท้าแตะด้วยแต่ตอนหลังไม่ใช่นะคือก็ปรับนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ปรับเยอะคราวนี้คือสิ่งที่เขาทำเขาหมายเขากำลังจะสื่อว่าบางทีอ่ะ
อืม
ทั้งวันเนี่ยไม่ได้เจอใครเลยนิก
อือฮึ
ทำงานอยู่เฉพาะแค่ทีมงานนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วจะแต่งสูทไปให้ใครดู
อือๆๆ
หรือว่าบางทีคุณอยู่ในประเทศเขตร้อนเนี่ยคุณจะใส่สูทผูกไทไปทำไม ทำหลายๆอย่างเนี่ยคือทำให้มันเข้ากับจริตคนณตรงนั้นและตรงกับพื้นที่จริงๆข้อนี้เขาบอกว่า
อืม
ฉันไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าบูทแล้วก็คือใส่บูทที่ว่ามันมีสายรัดหุ้มข้อมาด้วยนะรัดมาถึงหัวเข่าเนี่ย
อือๆ อืม
คือถ้ามองมุมนี้ดูเหมือนสวยเป็นระเบียบ
ค่ะ
แต่เวลามีปัญหาคือจะถอดทีเห็นไหมสมมติว่ามันจำเป็นต้องถอดอ่ะ
ยาก
มันจะถอดยากมันต้องใช้เวลาแต่เขาบอกว่าคนสมัยใหม่ใส่รองเท้าธรรมดาใส่โลเฟอร์ธรรมดาคือรองเท้าคล้ายๆคัทชู
ค่ะ อืม
ไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ได้บ้างใช่ไหมแล้วก็บางทีถอดปุ๊บก็คือสามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลย
ค่ะ อืม
เปรียบก็คือว่ามีความยืดหยุ่นคนสมัยนี้ก็คือ
อืม
ธุรกิจเนี่ยบางอย่างอ่ะมันมีการเขาเรียกว่าชิงไหวชิงพริบกันเร็ว
ค่ะ
นั่นคือเราก็ควรจะมีความพร้อมในการที่จะปรับเปลี่ยนให้เร็วตามได้ด้วย
แล้วสำหรับมุมเพื่อนช่างนะคะที่อาจจะรออยู่ว่าโอ้โฮแนวคิดเนี่ยมาเป็นทฤษฎีเหลือเกินอะไรเงี้ยตัวอย่างที่ยกมาอาจจะเป็นแบบว่าทางฝรั่งนิดๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นิดอะเลย
อืม อา เออ
ฝรั่งเลยแล้วถ้าสมมุติเป็นธุรกิจจานดาวเทียมที่มันเล็กลงมาอยู่ในสังคมที่จะต้องพบเจอกับคุณผู้ใช้ซึ่งแบบว่าโอ้บางบ้านก็เรื่องเยอะต้องการโน่นต้องการนี่นั่นหรือว่าลูกค้าที่เดินเข้ามาหน้าร้านเนี่ยคือความต้องการความคาดหวังค่อนข้างสูงเงี้ยเขาจะมีการปรับใช้ยังไง
ใช่ อืม เปลี่ยนใหม่ได้ง่ายๆเลยคือเราไม่ต้องไปพูดถึงลูกค้าก่อนเรามีทีมงานปกติช่างไปติดตั้งต้องมีอย่างน้อย2คน
ค่ะ
เวลาติดตั้งเสร็จเนี่ยพวกเราเคยทำอะไรบ้างนอกจากว่าอะไปติดตั้งที่อื่นต่อ
อืม
จริงๆถ้าเกิดเราติดตั้งดีนะแล้วมันมีงานที่มันมีอุปสรรคบ้างนะและสามารถผ่านไปได้เนี่ยพอลงมาจากหลังคาหรืออะไรก็ตามแต่ก่อนจะกลับออกมาจากบ้านลูกค้านะต้องบอกกับเพื่อนร่วมงานเราว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยติดตั้งเราติดตั้งกันได้ดีมากเลย แค่บางทีคำพูดนะบางทีอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศของวันเลยก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าอะไรคือคุณอาจจะไม่เคยชมเขาเลยนะ
อือฮึ
มีหลายคนที่เราไปเจอ ช่างติดตั้งมานะทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันมารู้ว่าเป็นยังไงรู้ใจหมดเลยแต่ไม่เคยพูดชมและให้กำลังใจกัน
กลัวว่าเหลิงไง
มันบางทีไม่ใช่หรอกมันอาจจะรู้สึกว่าเขินคนไทยก็เขิน
เขินๆก็ไม่เคยพูดอะเออ
แต่คุณเชื่อไหมคุณลองพูดดูแต่คุณพูดในสไตล์คุณนะ
ค่ะ
คุณลองดูปฏิกิริยาของคนที่รับคำนี้ไปเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหความสำเร็จร่วมกันคือภาพมันจะเป็นการชูมือขึ้นมาพร้อมกัน
อืม บางทีเหมือนมัน fake หรือเปล่าพี่ที่เขาบอกเขินอะมันใกล้กันนิดเดียวเองนะ
พี่ว่าไม่ใช่ เขินกับเฟกคนละแบบเสแสร้งคือไม่รู้สึกเลยคือเหมือนว่ารู้สึกว่าเนี่ยที่ผ่านมาคือฉันทำ ไม่ใช่เธอทำอะไรอย่างนี้นะถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็เป็นอย่างไอ้กอร์ดอนเก็กโก้แหละ
อือฮึ
คือคุณก็เก่งอยู่คนเดียว
ค่ะ
และมีแนวโน้มว่าธุรกิจคุณจะไปได้อยู่แค่นั้น เพราะว่าหาเพื่อนไม่ได้
อืม อืม
สองนะก็คือเวลามีเพื่อนร่วมงานหลายๆคนมาหรือว่าลูกค้ามานะบอกว่าเนี่ยช่างรู้เปล่าเนี่ยตอนนี้มีงี้
อือฮึ
จริงๆอะบางเรื่องอะรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยเป็นยังไงอะพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิแค่ฟังเขานะบางทีนะโอ้โหบางอย่างนะเราอะอยากจะบอกเขาบางเรื่องเหมือนกันแต่เราไม่มีโอกาสบอก
ค่ะ ค่ะ อืม
เขามาทำอย่างนี้กับเราปุ๊บเราเปิดให้เขาก่อนใช่ไหมเขาก็จะเปิดตาม
อืมๆ อืม
ตอนนั้นพอเขาพูดเรื่องเขาเสร็จใช่ไหมเราบอกโอ้โหดีมากเลยผมก็จะมีเรื่องนึงจะบอกพี่เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นนะรับรองเขาจะเปิดฟังพี่อย่างเต็มที่
อืมอืม
3 4 5เนี่ยถ้าเกิดเรามองดีๆนะนิก สังเกตไหมอย่างที่บอกว่าช่างเดินมาเนี่ยไปขายไปออกบูธจริงๆ100คนเข้ามาก็ไม่ได้ซื้อ100คน
ค่ะ
แต่ไอ้ feel ของคนที่มันยากที่สุดคือว่าคนนั้นปฏิเสธไปเนี่ยไอ้คนใหม่เดินเข้ามารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ คุณต้องคิดแล้วว่าตอนนี้คุณใช้คำนี้เลยบอกว่าเนี่ยอ้าวแล้วตอนนี้คือ let's try again เราลองพยายามใหม่สิ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องมาบอกว่าเนี่ยที่มันผ่านมามันเป็นเพราะใครเป็นยังไงอะไรไม่จำเป็นไม่ต้อง
ค่ะ
แล้วพอมาสุดท้ายเนี่ย ความยืดหยุ่นไง ช่างไม่จำเป็นจะต้องไปขายที่ที่เดียวคือช่างก็คือขายเนี่ยออกบูธจัดหลากหลายแล้วบางทีเนี่ยการที่เราบอกว่าเนี่ยฉันจะไม่ทำอย่างนี้อาจารย์สังเกตไหมอาจารย์ขายสินค้าอยู่ยี่ห้อหนึ่งแต่อาจารย์ไม่เคยบอกว่าคุณต้องขายยี่ห้อ PSI นะ
ค่ะ
คุณอยากจะขายยี่ห้ออะไรคุณขายคุณลองดู อาจารย์ก็จะให้ลูกค้ารู้สึกว่าเนี่ยต้องยืดหยุ่นและความเป็นจริงอ่ะความยืดหยุ่นตรงนี้จะทำให้ลูกค้าเนี่ยคือรู้ว่าตัวเองเนี่ยถนัดตัวไหน
อืม อืม
และจะไปเจาะลึกให้เห็นถึงความรู้เชิงลึกและเขาสามารถจะเอาเรื่องนี้ไปคุยหรือว่าไปโชว์ให้กับคนที่เป็นลูกค้าดูเนี่ยได้โดยธรรมชาติเลย
อืมนี่ก็คือมุมมองดีๆนะคะที่เราเก็บเกี่ยวมาฝากจากแง่คิดเพื่อธุรกิจของเราวันนี้หากคุณเป็นผู้ประกอบการนะคะที่มีทีมงานนะคะที่มีลูกน้องเนี่ยก็สามารถที่จะเอาแง่คิดเหล่านี้เอาไปปรับใช้นะคะและเชื่อแน่นอนเลยว่าหากทีมงานของเราประทับใจ
อืม
มีความสุขมีความรู้สึกดีกับการทำงานเนี่ยสิ่งที่มันจะส่งผ่านออกไปถึงลูกค้าของเราก็แน่นอนเลยว่าเขาจะ happy นะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านเราค่ะ
อืม
วันนี้ SatAnswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะ คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ